นี่ครับ มาดูงานกลึงใบพัดของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ อันนี้ขึ้นใบที่3แล้วนะครับเนี่ย ไม่ใช่ตัวเดิมนะครับ แต่ว่าทรงเดียวกัน นี่ครับ อัดหนักๆแรงๆไปเลยนะครับ เนี่ย กินเข็มเดียวให้มันผ่านไปเลยนะครับ แล้วไว้เก็บประมาณครึ่งมิลครับ นี่งานใบพัดเหล็กหล่อครับ ดูครับ สำหรับใครที่ไม่เคยเจอแบบว่างานใหญ่ๆนะครับ ดูไว้ครับ งานใหญ่ก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ยากตอนตั้งอย่างเดียว นี่ครับ ตั้งได้แล้วก็อัดหนักๆไปเลย นี่ งานเหล็กหล่อเขาเผื่อมาค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับ อัดไปครับ พอปาดหน้าตรงนี้ได้เราก็จะไปเก็บผิวนอกอีกทีนะครับ กลึงผิวนอก เราเผื่อหน้าก็เผื่อครับ ข้างนอกก็เผื่อไว้อีก ขั้นตอนสุดท้ายคือกลึงรูในครับกลึงรูในให้มันเสร็จเรียบร้อย แล้วค่อยมาเก็บผิวนอกอีกที ถ้าทำอย่างนี้งานมันก็จะตรงเป๊ะเลยครับ เพราะว่างานเรามันเป็นขั้นๆนะครับ มันจะกระแทกครับ ถ้าเรากินหนักๆมันก็จะ ชิ้นงานอาจจะบิดเบี้ยวได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กลึงข้างในให้มันได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเก็บอีกที เก็บอีกทีเข็มเล็กๆครับ อัดหนักๆแรงๆไปเลย กลึงทั้งตัวนะครับตัวนี้ ข้างนอกข้างในกลึงหมดเลยครับ นี่ครับ หนักๆแรงๆไปเลยงานนี้ งานตัวนี้ใช้เวลากลึงไม่นานนะครับ ประมาณวันครึ่งแค่นั้นเองครับ แล้วก็จบแล้ว นี่ครับ อัดเข้าไปครับ เสียงค่อนข้างจะดังนะครับ ไอตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเรากินผิวนอกจะดังกว่านี้ครับ มันกระแทกครับ นี่ครับ เราเดินเราก็เดินหยาบๆไปเลยนะครับ เพราะเราเผื่อเก็บผิวอยู่แล้วประมาณ 5 จุด อัดหยาบๆไปเลยครับ งานใหญ่ๆ เราจะไปกินแบบเบาๆไม่ได้นะครับ กินให้มันหนักๆไปเลย มันจะได้เสร็จเร็วนะครับ ประมาณนี้ก่อนครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ